เออตั้งซื้อลูกไส้บ่บักหลิวเด้อบักหลิว บักหลิวเด้อบักหลิว บักหลิวเด้อบักหลิว
อืม เฮ็ดหยังตั่ว เอาเฮ็ดหยัง
เอ้า สบายดีพี่น้อง <laughs> สบายดีพี่น้อง <laughs> อันนี้บ่แม่นเขยใหม่เด้อ อันนี้เขยเฒ่า
<laughs>
<laughs> เขยเฒ่า เอ้ยคันแท้หน้าใหม่ซะนี่คันแท้
อืม
เออนี่คันแท้
แต่กี้มันเป็นหยังนี่ แต่กี้เป็น
ตะกี้ ปีกายมันเป็นป่าอ้อย
อ๋อ
อันนี้ก็เลย เอ่อเจ้าของที่เพิ่นเลยว่าอยากให้เฮ็ดนา
อืม
ก็เลยให้ เขามาเฮ็ดคันแท้ให้ มาเฮ็ดขึ้นให้ว่าต่อเฮ็ดเป็นไร่นาไร่นา
ก็เลยมาเคลียร์คันแท
เออเฮ็ดให้มันเริ่มบัดนี้ก็เลยมาเคลียร์คันแท้ให้มันเป็น รูปเป็นร่าง
อืม
เออคือคันแท้ซะเนี่ย
ป๊าด
ว่ามันแหลมจะโลดไว้จังซั่น จักมันหยังมันก็สิบ่เป็นตาเบิ่งฝนตกมาก็ดี
โคโมเคเมติบ่เรียบติ
เออ สะไส้ยาอย่างก็สิบ่เรียบผู้หมู่ที่มีบ่เป็นตาเบิ่งอะนะ
ลูกเต้าไปไสหมด
เต้าก็เขาก็ไปง่าไปล่าไปการเขา
อือ
เออเขาก็ไปล่าไปการเนาะคันพี่พี่น้อง คนบ้านเฮาเขาเว้าจังซี่เนาะผู้เฒ่าเก่าเนาะ ไปล่าไปการไปทำการทำงานอาศัยเขาก็ บ่คือนะ
ทำงานแต่เขาบ่มาเฮ็ดนี่เขาก็บ่พออยู่พอกินติ
เออถ้า วันอาทิตย์เขาหยุด เออเขาพักบัดนี้เขาไปเป็นวันหยุดเขา
คุยกับ อืม
เออเขาก็นั่งเขาก็พักผ่อน อันนี้
ย้านเขา ย้านเขาเมื่อยก็เลยมาเฮ็ดอืม
เออเขาก็ย้านเขาเมื่อยบ่อยากใช้เขาหั่นละ
อืม
ใช้เขาก็สิมาอยู่ดอกติคือ
<chuckles> คิดว่า
คิดว่านะ
<laughs>
แต่ว่าจักเขาสิมาบ่มา ลางเที่ยบอกมามันก็ยังบ่มาอยู่ลางเที่ยลางอันว่า
<chuckles>
เออ
อันสองเฒ่าเออ
ลูกเต้าก็ได้
สองเฒ่านี่ล่ะว่าติ
เออสมัยซุมื้อนี้มีแต่ผู้เฒ่าล่ะเฮ็ดเวียกเฮ็ดนา ไปเห็นอยู่อั่นประเทศญี่ปุ่นมาหัวขวัญเขาเจ้าอยู่
อืม
มีแต่ผู้เฒ่าเฮ็ดนาแต่ว่าเขาเจ้าใช้เครื่องทุ่นแรงสำบาย
อืม วันนี้มาถูกเจ้าของบัดนี้
เออน้ำในมันก็เจ้าดีนะบัดมาถึงเจ้าของพี่น้องเอ้ย อันว่าสิอาศัยลูกชายหล้าก็จักไปจั่งใดมาจั่งใด
เดี๋ยวเด้อ
บ่เห็นหัวเห็นหางเอาโลด หลิวๆนี่ก็ได้ อืม
ไปหยังมาหยังบุ
ไปเฮ็ดเฒ่าจักไปเฮ็ดงานหยังจักไปหยังมาหยัง
อืม มาก็มาแล้วก็เข้าห้องเงียบ
เออมาก็เข้าห้องเรียบห้องเงียบส่วนตัว
ปิดห้องอืม อืม แต่หลานก็บ่กล้าเว้านำ
ส่วนตัวหลายแท้ๆลูกชายหล้าก็ได้
อืม อืม
แต่หลานอยู่เรือนยังบ่กล้าเว้านำ บ่กล้าฮอดถาม ถามนายหลิวแหน่นี่อยู่บ้านบ่อยู่นาบ่อยู่เรือนบ่นั่น บ่กล้าถามมาถามมาโลดหลานว่า ครับพี่น้องฉวยโอกาสเปิดตัวหลิวๆครับหลิวลี่ ลูกพระฤาษีล่ะเจ้าของมันบ่อยู่ซั่นเด้เออเปิดตัวยากหลายบ่อยาก ออกบ่อยากโซ่ใส่เห็นซั่นเด้เลยมาลักเบิ่งคลิปพี่น้องเอ้ยนี่พอมาลักเบิ่งเอาซั่นเด้นั่น
บักหลิวเด้อบักหลิว
อ่ะฟังคลิปนี้ครับฟังคลิปนี้ นกเขาคู่รัก นะครับ
โน่นแน่นกเขาครูจุกจุกครูนกมันเฝ้าดูหาชูมัน
อืม คนผู้เดียว ลองตอบกันครับ
โทกงคอทำเสียงหวานฉันน่าสงสารนะก็เลยใจข้า
อืม แม่ยิ่งอย่าเปลี่ยนหน่อยนึงไว้เสียงบ่ยิ่ง
ก็พี่ฝากใจไฟรักรังเจ้าใหญ่ไม่เห็นใจเมตตา
เออ อ่าเสียงผู้ชายเนี่ยโอเค
นกมันระกำระกำก็มีแต่จับจ้าไม่มีมายาเสมือนรอยรินคนกล้
เออเสียงแม่ยิ่งนี่จากเพี้ยนจากตัวโน้ตแน่
ดวงใจ
เพราะว่าต้องดัดเสียงเนาะ
เอ่ยนกมันมันที่เฉลยเอ่
แต่เสียงผู้ชายเนี่ยโอเค
ยคำ พูดไปแล้วต้องจำ
เพี้ยนหน่อย
พูดไปแล้วพี่จำไม่ให้พูดซ้ำดวงใจ พี่อย่าเป็นเหมือนฉันนกแก้ว พี่ไม่เป็นเหมือนฉันนกแก้ว พูดเจ้าเรื่อยไป
อ่า
ออกจากปากพี่ไป
เสียง เสียงผู้หญิงสิบ่ถึงตัวโน้ตตัวโน้ตปานใด
ออกจากใจ ที่ปากกับใจ ตรงกัน
เสียงตอนขึ้นสูงบ่ถึงตัวโน้ตปานใด
ใคร ไหนใคร โน่นไงแต่งตัวร่มเงาไม้ใหญ่ ใช่ใครนกเขาคู่มา
ไม้บอกไม้เนี่ยไม้ใหญ่
เสียงใคร ไหนกันเสียงนก
ไม้ใหญ่
อ๋อนกมันเพราะคำลำพันฝากชีวันรักกันไงเล่า ใหญ่รู้
โอ้ยหลิวเอ้ย
ดูเอา พี่เห็นมันเป่าหยอกเย้าต่อกัน
อ๋อ ความสามารถก็หลายอยู่ครับโอเคอยู่
พี่ต้องเอาอย่างมัน พี่จะเอาอย่างมันนี่เปลี่ยนแปลพันเลยเอ่ย
อ่า เพิ่นก็เรียน ศิลปกรรมศาสตร์เนาะเรียนสายการแสดงแล้วก็ เอกผู้กำกับ นะครับตอนนี้ก็ ซอยงานอยู่มข.ขอนแก่นนะครับเพราะว่าเรียนจบจาก อ่ามข.ขอนแก่นนะครับผมเพิ่นก็ไปเทสงานได้งานแล้วล่ะครับทั้งกรุงเทพเออได้งานได้หยังผ่านเรียบร้อยก็มาเจอโควิดนะครับเจอโควิดแล้วก็เลยเลื่อนไป บ่มีกำหนด นะครับ อืมก็เลยเป็น ก็เลยมาซอยงานทั้งมข.อยู่มข.เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป เออไปถ่ายนั่นถ่ายนี่เออเบิ่งละครเด้อครับบัดนี้เออเบิ่งละครเบิ่งละคร อืม อืม ละครหลังข่าว
แกออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ แกไม่มีสิทธิ์อะไรในบ้านหลังนี้ทั้งนั้น
อืมแบบช่วง ช่วงโควิดนะครับ ออกกอง
แล้วคุณแม่จะทำอะไร คุณแม่จะไล่พี่บัวออกจากบ้านไม่ได้นะครับ นี่ตาฐาน แกจะไปเข้าข้างมันทำไมฮะ
ก็เล่นผู้เดียวเองแล้วนี่ก็ได้
คุณแม่ครับ พี่บัวก็เป็นลูกของคุณพ่ออีกคนหนึ่งนะครับ
อืม
ลูกเหรอ ก็แค่ลูกที่พ่อแกไปไข่ไว้ที่ไหนก็ไม่รู้เท่านั้นแหละ ผมจะบอกอะไรคุณแม่ให้นะครับ
อืม
ว่าในพินัยกรรมเนี่ย คุณพ่อเขียนไว้ชัดเจน ว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นของคุณแม่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และก็เป็นของคุณแม่ของพี่บัวอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นี่พี่ฐาน พี่พูดอย่างนี้กับคุณแม่ได้ยังไงอ่ะ นี่หยุดไปเลยยายปาน คุณแม่จะไล่พี่บัวออกจากบ้านไม่ได้ครับ ไปครับพี่บัวครับ
อืม ก็เขียนบทเอง
ตาฐาน
กำกับเอง ถ่ายเองเล่นเอง
คุณแม่คะ
ดูเอง
ไปยายปาน
ดูเองไปเลยสิคะ อ้าว เก่งอยู่เก่งอยู่ เรียนผู้เดียว อืม เขียนบทเองนะครับ พี่น้องเมืองอโรด เป็นยังไงเป็นตาเป็นตาก้าวหน้าตัว นะครับ ผลงานของ ลิวลี่นะครับลิวลี่ลิวลี่ลูกพระฤาษีแหละครับ เออเอากาจี อ่าเบิ่งเบิ่งอีกจักคลิปบ่เนาะ หาเบิ่งอีกจักคลิปเนาะ หาเบิ่งอีกจักคลิป อันนี้ อันนี้เป็นหยังเนาะนี่เนาะ
I เขียน letter
อืม
ถึงเธอ Dear John เขียนในแฟลต ที่อยู่เคยนอน
อืม
จังหวัดอุดรประเทศไทยแลนด์
อืม
I broken heart you must understand
โอ้ ย
จอนจ๋าจอนดอนหน้าขาดแคลน
เอา
เมีย second hand ของอยู่ยังคอย อยู่ทิ้งเมียเช่า หิ้วกระเป๋า go home ทิ้งรอยจูบ ลูบโลกจนเชฟไอโซมเพราะ you enjoy forget your wife กลับไปอยู่อิลลินอย
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยสมพ่อ
I เสียใจ จนเป็นไทฟอยด์เอา tiger oil มาทากัน
ตั้งแต่น้อยๆ เออบ่น้อยปานนี้แล้วว่าจังไง เสื้อผ้าแม่อยู่ในตู้บ่เห็น เออ
โศกเศร้า
ผ้าถุงสิ้นเสื้อแม่ที่งามๆเนี่ยไปทางใด
movie
ไปหาแล้วพุ่นเห็นในตู้เพิ่นพุ่น
You make me
<laughs> โอ้ย
I lonely
เห็นเห็นแต่ของหมู่
จนพร้อม
เห็นแต่ลูกพ่อใหญ่พูนมันเมื่อพ่อลูกเจ้าของพี่น้อง
Why you ทิ้ง me
เอาเฮ็ดไปลูกเอ้ยเอา
โรยน้ำตาหยด
อืม
รถบนลายเซ็น หาส่งใส่จานหน้าไม่เป็น
อืม
โทเวนเอ่ยเวนผู้ช่วยเขียนที ฉีกทิ้ง letter หันไปเจอ ดีดีที
อืม
Goodbye สวัสดีโกมิกับมีที่เมืองดีเอ
คลิปหลายเด้อพี่น้องเด้อ คันเป็นแฟนครับ อยากเบิ่งคลิป
โศกเศร้ากว่า
หลิว ก็ เสนอมาได้เลยครับ เออเสียเพิ่นเฮ็ดลง ลงคลิปไปตลอดเลยก็ได้เปลี่ยน
You make me
<laughs> เปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่ คลิปพ่อใหญ่แท็กซี่คลิปอาวแท็กซี่หนุ่มบ้านนา
จน
ต่อไปสิมีแต่การแสดงของ หลิวลี่นี่แหละครับ เออพ่อให้พี่น้องได้เบิ่ง
ทิ้ง
เออได้ยิ้มได้หัวแค่มุมปากก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ
โรยน้ำตาหยด
แต่ผมว่าเป็นแต่เบิ่งอยู่เด้ อ่า
รถบนลายเซ็น
บ้วนนะ
หาส่งใส่จานหน้าไม่เป็น
เอา
โทเวนเอ่ยเวนหูช่วยเขียนที
เนี่ยโอ้หาสุดยอด
ฉีกทิ้ง letter หันไปเจอ ดีดีที
อืม
Goodbye สวัสดี
อืมบ่นะมีฮอดไว้
โกมี กับมี ที่เมืองดีเอ
อ๋อ เอาสุดยอดสุดยอดสุดยอด อืม นั่น นี่แหละครับ คือ คลิป พอมาหลักเบิง เออคลิปตัวอย่างบางตอนของหลิวลี่ ก็ถือว่าเปิดตัวหลิวลี่เลยครับมื้อนี้เนาะ เออเปิดตัวลักเปิดมันละไป เออมันบ่ยอมให้เปิด <laughs> ก็ภูมิใจนำลูกนะครับลูก ถือว่า เออเขามักแนวนี้นะครับก็ให้ อ่าเขาเฮ็ดเขาแสดงไป เพราะว่าเขาเรียนมาเนาะพี่น้องเนาะ เออเฮ็ดเป็นแนวใดก็ดีหมดขอให้เป็นคนดีของสังคม นะครับเป็นคนดีของพ่อของแม่ พ่อกับแม่ก็ดีใจ อืมที่ตั้งใจให้ลูกเรียน ก็ถือว่าได้รับปริญญาตรีก็ สุดยอดแล้วครับเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ของมข.ขอนแก่นนะครับของ อยู่ในสายคณะเพิ่นมันเถาะ ก็ ดีใจนำลูกนำเต้า นะครับภูมิใจ นี่อันใดก็ที่มัน พ่อแม่เบิ่งแยงคือเก่าพุ่นล่ะ เออไปฮอดเฒ่าฮอดแก่จนบ่มี ลมหายใจพุ่นล่ะนะครับจังได๋ก็ลูกเฮาคือเก่า นะครับลูกเจ้าของคือเก่า นะครับ ลูก เอ่อสบายลูกมีความสุขพ่อแม่ก็ ดีใจภูมิใจ เออคันลูก เอ่อบ่มีความสุขคันลูกลำบากลูกเอ่อผู้พ่อแม่ก็เป็นทุกข์ นะครับเอา สำหรับคลิปนี้ลักเบิ่งคลิปหลิวเอ่อลักเปิดตัววันต่อไปจักเพิ่นจะว่าจังไดบุ อาจังไดก็พี่น้องคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ เออคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้ง นะครับบ่ว่าจะอยู่ต่างประเทศ เอ่ออยู่ไสก็แล้วแต่ นะครับขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณ นะครับให้ อ่าเกียรติให้เสียสละเวลาเบิ่งคลิป แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับทั้งผู้ติดตามทั้งผู้บ่ติดตามนะครับคอยเบิ่งคอยแย่งฝาก อาวแท็กซี่หนุ่มบ้านนานี่เด้อครับอามื้อนี้ก็ อ่าพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนอยู่ดีมีแห้งกันสุขสุขคนมื้อนี้ผมอาวแท็กซี่ สวัสดีครับไปเฮ็ดคันแท้ก่อนเด้อ คันแท้บ่ทันแล้ว